สามพี่น้องช่วยกัน
ไม่มีใครเคยรู้เลยสินะว่าไอ้ไข่มีพี่น้องด้วย วันนี้เป่ามีตังจะมาเล่าให้ฟัง พ่อท่านเทิบเป็นผู้สร้างไอ้ไข่ ซึ่งพี่คนโตจะเป็นไอ้ไข่ดำที่เทวสถานเขาคาอำเภอสิชล จะมีสัตว์คู่กายนั่นก็คือวัว รูปลักษณ์ของไอ้ไข่ดำจะเป็นการยืนชี้นิ้วสั่ง เสริมเรื่องหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่ ลูกหลาน พี่คนกลางนั่นคือไอ้ไข่แดง จะตั้งอยู่ที่เขายวนเท่า สถานที่นี้จะเป็นแม่ชีเป็นผู้ดูแล อยู่ณตำบลเทพราช ของคู่กายของไอ้ไข่แดงจะเป็นกองมโหระทึก ลักษณะการยืนจะเป็นการยืนกอดอก ช่วยเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ เรื่องที่ยาก คดีความ เงินที่หาย คนที่ยืมเงินเราไม่คืน ส่วนน้องคนเล็กนั้นจะเป็นไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์นั่นเอง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์จะเป็นการขอได้ไหว้รับ ช่วยเรื่องโชคลาภเงินทอง ท่านที่ชื่นชอบหรือรู้พุทธคุณไอ้ไข่ต้องห้ามพลาด ตัวองค์ของกุมารเทพนั้นจะเป็นเนื้อชินผสมเจ้าน้ำเงิน ฐานจะเป็นเมฆสิทธิ์ มีเลขมีโค้ดกำกับด้วย ที่สำคัญจะมีเทียนให้สามสี ซึ่งแทนตัวของแต่ละองค์ ไอ้ไข่ดำเทียนจะเป็นสีดำ ไอ้ไข่แดงเทียนจะเป็นสีแดง ส่วนไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์เทียนจะเป็นสีเหลือง รุ่นแรกในประเทศไทย พุทธคุณรุนแรงแน่นอน ท่านที่สนใจติดต่อด่วนๆได้ที่เพจเป่ามีตังหรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังยินดีให้คำแนะนำนะคะ